Happy birthday Pumpim เราจะเอาคืนมันเพราะมันเอาคืนหลายคนแล้วมันเป็นคนคิดแผนทั้งหมด
เย
ไปเถอะ bye bye ไปเลยไปเลยไปเลย
้ ฝันว่าไง
ว่าดี เพิ่งมาถึงเพิ่งทำสวยไหม
เฮ้
สวยใช่ไหม
สวยมากสวยที่สุดเลย
โอเคจ้ะ
เหนื่อยยากไหมกับแผนนี้
ไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อย
สบายมากเลยใช่ไหม
จ้าเค้กไม่มีนะคะ
เอากี้ผู้ประสานงานติดต่อ
หม่อมแม่ของ Pumpim
ปิ๋มเขาโทรติดต่อหม่อมแม่แล้วนะ ทีแรกหม่อมแม่บอกจะไปงานกฐิน แต่แบบว่า ปุกกี้เองหม่อมแม่ก็เลยโอเคลูกโอเค หม่อมแม่ยกเลิกงานกฐินเพื่อปิ๋มโดยเฉพาะนะ
ไอ้กี้มันโม้
แล้วกี้ก็คือศิลปะกี้ ทุกคนในกลุ่มแบบทำไม่ได้เรื่อง แต่ยกเว้นกี้
ที่ไม่เรื่องที่สุด
กี้ได้เรื่องที่สุดปิ๋มรู้ไว้นะกี้ตั้งใจมาก
ซูม ซูม ซูมไม่ตั้งใจที่สุดของมัน
รักปิ๋มมาก
ถ่ายเขาบ้าง
บ๊ายบาย
ไหนของแกล่ะ
เออทันนี้
ฟิล์มโปรดจงจำไว้แผนทั้งหมดเขาเป็นคนคิดเอง
ดูดิ
มาว่าแก้แค้นแกโดยเฉพาะ
เลิศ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 
กดปิดเลยปิดเลย
มดมันถ่ายได้เหรอ ปิดตรงไหนปิดเลยเหรอ
เออกดตัวเนี้ย นี่